ครับสวัสดีครับก็มีน้องๆหลายคนนะครับที่ ได้เพิ่งเข้ามาดูคลิปต่างๆของผมในเรื่องของการเป็นนักการทูตนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่กำลังทำงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย มีอายุมากนะครับ30 35อะไรเงี้ยแล้วก็กลัวว่านะครับกลัวว่า หากอยากจะเป็นนักการทูตแล้วเนี่ย จะช้าไปหรือเปล่านะครับคือในหลักการเนี่ยผมก็ได้เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าที่ผ่านมาก็มีนะครับคนที่มีอายุ มากกว่าเกณฑ์เฉลี่ยเนี่ยที่เข้ามาในกระทรวงการต่างประเทศได้นะครับแล้วก็หลายคนก็มี background ที่ไม่ได้เป็น background ที่เป็น traditional มากนักนะครับดังนั้นเนี่ย ก็มีตัวอย่างอยู่แล้วว่ามีนะครับ เป็นเพียงแต่ว่าเราเนี่ยจะ นำ value นะครับคุณค่าเนี่ยนะครับที่จะเข้ามาสู่องค์กรยังไงเราต้องพยายามนะครับในการที่จะสร้างคุณค่าให้ตัวเองก่อน แล้วก็จะทำให้องค์กรต่างๆเนี่ยนะครับรวมถึงในกระทรวงการต่างประเทศด้วยนะครับมีความรู้สึกว่า อยากจะได้เรามาเป็นเพื่อนร่วมงานนะครับตรงนี้นะฮะเป็นคีย์สำคัญจะอายุมากอายุน้อยเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นเลยเพราะว่าบางคนอายุน้อยไปสอบสัมภาษณ์เขาก็ถามว่าอายุน้อยจังนะครับจะทำงานได้ไหมคนที่จบปริญญาเอกมาเขาก็อาจจะถามว่าอ้าวแล้วคุณเรียนมาตั้งสูงทำไม ไม่ได้เป็นอาจารย์เหรอนะฮะเป็นงานราชการที่ไม่ต้อง ถึงขั้นลงไปทำ research นะครับดังนั้นเขาก็มีคำถามคำตอบที่เราสามารถที่จะ ตอบได้ตามความเป็นจริงนะครับเพราะว่าผมคิดว่าในยุคใหม่สมัยใหม่เนี่ยก็คงต้องมีความหลากหลายนะครับแล้วตัวเองเนี่ยก็เชื่อว่า เป็นความเชื่ออย่างลึกซึ้งมานานแล้วผมไม่ค่อยเชื่อในเรื่องของการที่จะต้อง มี background ที่มาจาก elite หรือว่าสังคมจากบุคคลชั้นนำอย่างเงี้ยนะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าผมปฏิเสธผม reject นะครับ แล้วก็ผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับแล้วว่า คนที่มาจากทุก background เนี่ยถ้าเรา มีความสามารถจริงนะครับเราก็ไปได้นะครับตรงนี้นะครับก็ ในเรื่องของการเรียนการศึกษาเนี่ยนะครับก็หลากหลายมาจาก background ที่หลากหลายแต่ว่าสำคัญเนี่ยเราสามารถที่จะ ต่อจิ๊กซอว์นะครับทำให้มูลค่าเพิ่มเราได้หรือเปล่าเราอาจจะเรียนมาทาง business ก็ได้นะครับบริหารธุรกิจหรือว่าเรียนมาทางคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับเรียนมาทาง รัฐศาสตร์ก็ได้ เรียนมาทางครุศาสตร์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับทุกอย่างเนี่ยก็เป็นเพียงพื้นฐานนะครับในกระทรวงการต่างประเทศเองเนี่ยก็มีงานที่หลากหลายมากนะครับแม้แต่งานแอดมินงานบริหารนะครับงานด้านการเงินงานด้าน หลายอย่างนะครับบุคลากรนะครับการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากในยุคปัจจุบันการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐนี่ แทบจะเรียกว่าเป็นประเด็นใหญ่นะฮะมีส่วนเกี่ยวพันกับเงิน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องมีความ ซื่อสัตย์สุจริตนะครับเพราะว่าการทำงานภาครัฐเนี่ยผมคิดว่าคีย์สำคัญก็คือจะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์สุจริตก่อนนะครับ เพราะว่าจะต้อง ใช้เงินที่มาจากภาครัฐที่มาจากภาษีประชาชนเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ให้คุ้มค่ามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับตรงนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า เป็น challenge ก็แล้วกันนะครับ ส่วน น้องๆที่เบนเข็มมาทางกระทรวงต่างประเทศนี่ก็ต้อง พยายามนะครับพยายามหาความรู้นะฮะ ก็มีหลากหลายนะครับมีหลากหลาย ผมก็เข้าใจนะครับ แต่ว่าก็คือว่าทุกอย่างเนี่ยทุกคนต้องเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นบางคนอาจจะเริ่มต้น ด้วยการสตาร์ท ที่มีหรือว่า มี ได้เปรียบมากกว่าคนอื่นนะครับบางคนถึงแม้ไม่ได้เปรียบแต่ว่าเขาก็มีความพยายามนะครับเราก็ต้องไปดู เหมือนแบบในสมัยก่อนนิยาย จีนฤทธิ์มีดสั้นอาหุยเป็นมือกระบี่อาหุยมีความมุ่งมั่นนะครับแล้วก็เป็นมือกระบี่ชั้นนำในยุทธจักรนะครับเพราะว่าเขามีความมุ่งมั่นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า สามารถมาปรับใช้ได้ทุกอย่างนะครับคือผมเคยเห็น ในวงการทูตในกระทรวงต่างประเทศไทยในกระทรวงต่างประเทศอื่นนะครับ แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ก็เห็นหลากหลายมากบางกระทรวงการต่างประเทศก็มีการเปลี่ยนรัฐบาลเขาก็เปลี่ยน เจ้าหน้าที่ยกชุดนะครับเพราะว่าบางครั้งเปลี่ยนจากฝ่ายขวามาเป็นฝ่ายซ้ายเปลี่ยนฝ่ายซ้ายมาเป็นฝ่ายขวาเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนนะฮะไอ้นี่ก็เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับว่า ในชั้นที่เป็นระดับสูงเนี่ยเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ความรู้สึกเนี่ยนะฮะคนที่ทำหน้าที่บริหารหรือว่า เป็น management เขาก็ต้องอยากได้คนที่เป็น ทีมเดียวกันพูดภาษาเดียวกันจะได้นำนโยบายไป ปฏิบัติได้นะฮะอย่างเกิดผลสำเร็จเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า ก็ fair enough นะฮะ fair enough ตรงนั้นก็ อยากจะบอกว่า แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราต้องมีความเป็นมืออาชีพนะครับมีความเป็นมืออาชีพมีความซื่อสัตย์สุจริตนะครับเห็นประโยชน์ สำคัญนะครับในการป้องกันแล้วก็ทำให้ประโยชน์ของชาติเนี่ย แผ่ขยายไปนะครับ อย่างผมมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นที่ที่ไกลจากประเทศไทยมากนะครับก็ช่วงนี้อย่างในเปรูก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนะครับก็ เป็นช่วงเวลาที่ นักการทูตก็ต้องตื่นตัวนะครับว่าจะทำยังไงในการที่จะ หนึ่งส่งเสริมความสัมพันธ์นะครับระหว่างเรากับประเทศที่เราดูแลนะฮะ อันที่สองนี่ก็คือว่า ในภาวะที่ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ ยากยากนะยากนะ challenge นะก็ เราก็ต้องพยายามที่จะ transcend ไอ้ความยากลำบากทั้งหลายแหล่นี่ก็เป็นสิ่งที่อยากจะ เล่าให้น้องๆฟังสำหรับวันนี้ครับ